สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมไออยากเล่นอยากแต่งนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นกับเกม คริงพีชนะครับ เอาตรงๆอ่ะ ผมมาทำอะไรเหรอ โอ้ ช่วยผมด้วย ผมไม่อยาก วันนี้นะครับ เราจะมาลองขอผลไหม วันนี้นะครับ ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะผมอยากได้ผลไดโนเสาร์มันก็จะมังกรผมต้องเก็บเงินแล้วไปสุ่มอ่ะมันเหนื่อยอ่ะครับท่านผู้ชม ผมรับ quest ก่อน เดี๋ยวทำ quest นี้อยู่เราจะไปตี เอา quest ห้าร้อยบ้าไปแล้ว โอ้ย quest ไปอยู่ดูดิ วันนี้ผมเลเวลสี่ร้อยสี่นะครับ วันนี้แต่ว่าคือ ผมจะเดี๋ยวผมจะรอไป หา อันนี้ดูนะครับ โอ้มีแต่คนแย่งผมอะ ไม่ได้สู้เลยเรา คือมันอยู่หิมะอยู่แล้วไงมันมันสร้างหิมะมากไม่ได้ ไปแล้ว ตุ๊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 ว้ายเย่เกือบตาย แล้วก็ต้องมาโดนขังอยู่ในนี้ โอ้ โห ได้เงินแค่ห้าพันเอง ว้าว คุณ คุณอยู่ที่นี้ คนนี้ผมขอ ขอร้อง อืม
ยายหุงข้าว
ตายแล้ว ก็สู้ไม่ได้อย่างเงี้ย จะให้ทำยังไง ก็ผมสู้ไม่ได้ มันอ่อนเกินไป ว้าย มาแล้วครับ ปิ้ว ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว มาไว้ โอเคผมออกทัน เพราะผมจะทรมานเขาอยู่ในนี้นั่นเอง
ดูแล้วเออจะทำไมดูไม่อยากดูซีรีส์หรอ
เรียบร้อย ตอนนี้นะครับ ผมจะอัพแค่ Devil Fruit นะ
ไม่เขาดู
ก็ตามสตัดอะครับ
เออไม่ได้ให้ดู มันเชื่อมต่อกัน
อันนี้ผมมีขาดำนะ นี่เก็บเงินนานมากกว่าจะได้ขาดำมา ผมมีฮาคิเกาะแล้ว นี่ นี่ มีไฟด้วย
โอเค
เดี๋ยว
ไปของซีรีส์นะเจอพระเอกของซีรีส์รู้ป่ะ แต่ดูอันนี้นะ แต่ดูอันนี้ป่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูว่าเนี่ย เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
ตอนนี้เรามีขาดำนะครับ จะกลัวอะไรว่าตัวมันฟันเราไม่เข้านี่หว่า เรียบร้อย คลิปนี้ไม่รู้จะทำอะไรมากครับ มันเป็นแค่คลิป กากาคลิปนึง ว้าย แหม่ หมดกระโดดอะไรตอนไหน
ไม่เชื่อ
บอกเลยดาบเนี้ย ถ้าอัพเยอะๆนะครับ จะโหดมากดูดิ มันเป็นดาบ ของหนวดขาวนะ ถ้าที่ผมจำได้ นี่ผมใช้ผลสโนว์เนาะ แต่คือใช้อ่ะ ผมไม่ได้อยากได้ ผมอยากได้ผลได้กลับคืนมามากกว่าเลย แต่ว่าก็เอาเถอะผมเอาหมดแหละ ตอนนี้มันก็อย่างน้อยมันก็อัพถึงพันห้า ถ้าเจอผลมังกร ต่อหน้านะผมโอ้โห ไม่รู้จะยังไงแล้วเดี๋ยวผมไปเอาไปหาลองหาผลมังกรแล้วกัน นั้นเดี๋ยวคลิปหน้าไปหาผลมังกรกัน นะครับ
ไม่
บ๊ายบาย
ไม่คนนี้ไม่เป็นคน
ไปแล้ว
เดินมันนู่นเนี่ย
อ้าว กดปิดไม่เป็น
เป็นคนนี้ช่วย